สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่นเกมซูชิกันนะคะ เดี๋ยวเราบันทึกสั้นๆเอานะ
เฮ้ย วัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
นี่เลยลูกค้ามาแล้ว มันเอาปลาหน้าบูดนะ เราจะทำมั่วๆให้มันนะทุกคน เราบันทึกไม่ค่อยได้เพราะว่าความจำจะเต็มแล้ว นี่ ไม่มีปลาหน้าบูดเลย เอาปลาหมึกให้มันนะทุกคน เดี๋ยว เมื่อกี้มันค้างหัน ให้มันเป็นอุยุอะญะเลยนะคะ นี่ เสร็จแล้วเอาไปใส่วาซาบิกัน จะสวยดีไหมอะ เดี๋ยว ใส่อันนี้แหละ โอเค Are you ready? ดูไปดิจอย โอเค เอาแค่นี้แหละทุกคน โอ้ ซูชิ ไปกัน Oh my god, Oh my god ทำไมมันน่ากินเยี่ยงนี้ อร่อย มันอร่อยมาก โอเค คิวต่อไปครับ คุณแพนกวินนะคะ นี่เอาป๊อปคอร์น โอ้ย ค้างมาก ค้างชิบหายเลย ไหนล่ะป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น นี่บีบป๊อปคอร์นใส่ก่อนนะ แล้วเอาไปเสิร์ฟมันกัน โอเค ได้แล้ว นี่เลย ว้า อ้วกกะกา อร่อยมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนก็ขอจบแค่นี้นะ บ๊ายบาย